ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  ตรงนี้นะ ความสูงมาก เชฟเชฟเชฟข้างในคือหม้อน้ำนะครับ ส่วนอันนี้ก็ ถอดคอมไปแล้วครับ ถอดแผงมาล้างแล้ว เป่าแล้วนะครับ เป่าแล้ว เป่าทำความสะอาดแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่แผง เปลี่ยนหน้าคลัตช์ใหม่นะครับ Nissan Almera Nissan Almera สตาร์ทเครื่องเติมยาแอร์นะครับ Nissan Almera เปลี่ยนหน้าคลัตช์ใหม่ ล้างแผงเปลี่ยนไดเออร์ คันนี้มาความร้อนสูงนะครับ แล้วก็หน้าคลัตช์ไม่ดีนะครับ อันนี้มาหน้าคลัตช์ไม่ดี ชุดหน้าคลัตช์ไม่ดี High Pressure สูงนะครับ ก็เลยแก้ไปทีเดียวนะครับ 122นะครับ ทำไปเรื่อยกัน นี่ขึ้นมา 300 นะครับ มีลดมาเยอะนะครับ 9 องศา 9 องศาเท่ากันนะ 9 องศา 9 องศา 8.7 8.8 โอเค High ไม่สูงนะครับ ไม่ถึง 200 ตอนนี้ Low ก็ไม่สูง High ไม่สูงนะครับ 7 องศา 6.7 6.3 6.7 6.3 6.7 Nissan Almera High Pressure หลังจากทำเสร็จไม่ถึง 200 นะครับ อยู่ประมาณ 170 180 นะครับ High Pressure ลดลงมาเยอะเลยนะครับ แล้วก็ Low Pressure อยู่ที่ 20 นะครับ แอร์เย็นดีลง 6.3 องศานะครับ แอร์เย็นดีลง 6.3 องศา ปัญหาของเขาคือ หน้าคลัตช์ไม่ดีนะครับ เย็นบ้างไม่เย็นบ้าง มาเจอ High Pressure สูงด้วยนะครับ ตอนนี้ลดลงมาแล้วครับ 170 180 นะครับ อยู่ประมาณนี้แหละครับ อันนี้คือทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ Nissan Almera